แล้วเธอนั้นก็เข้ามา you came and change my life จะดูแลเธอเป็นอย่างดีพี่จะไม่หันมองใคร แค่เอ่ยปากขอ แค่นั้น
หนาวไหมคิดถึงจังหนาวจังคิดถึงไหม อ่าช่วงนี้อากาศหนาวนะครับโควิดก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็อย่าลืมทำรายงานที่ครูสั่งไปด้วยนะครับ อ่าทดสอบในเบรกแรกนะครับผมการเรียนออนไลน์ของเรา
จังว่ามันทั้งถูกใจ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 
ต้นหลิวมาแล้วต้นหลิวมาแล้ว
เก็บทรงไม่ได้
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดี
อ่ะเช็คชื่อนะจ๊ะเช็คชื่อ
หัวสมองเลือด
สันติชัย มาแล้ว กิตตี้อ่ากิตตี้ พัชราพรสุดสว่าง อ่า
เป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้
สองสามสี่ห้าคนนะจ๊ะวันนี้
โคตรดีรู้แล้ว
อ่านักเรียนนักเรียน ฮัลโหลฮัลโหลใครอยู่บ้าง เงียบเลย อ่ะใครได้ใบงานนี้แล้ว ใครได้ใบงานนี้แล้วเห็นไหม อ่า ทำส่งหรือยังทำส่งหรือยัง เสร็จแล้วเสร็จแล้วส่งให้กูดูด้วยนะจ๊ะ
ตอนที่ทำอะไรโดยไม่คิดมันเลยไม่ผิดที่เธอจำไว้ ก็เวลาที่ผ่านมา ก็แค่ใช้ชีวิตเหมือนเดิม